สวัสดีค่ะ นุชสลัดครีเอเตอร์ค่ะ วันนี้นุชจะมาแชร์อาหารที่นุชทำกินที่บ้านเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือฟักทองนึ่งกับมันนึ่งนั่นเองค่ะ ฟักทองนึ่งเนี่ยนุชก็กินแกล้มกับน้ำพริกนะคะ กินกับสลัด แล้วก็กินหลังอาหารแทนขนมได้เลยค่ะ มันนึ่งเนี่ยก็กินหลังอาหารนะคะ ทำให้อิ่มท้องไม่ต้องกินข้าวเลยค่ะ สำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือว่าควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะนุชจะแชร์เคล็ดลับที่ทำยังไงให้ฟักทองเนี่ยนุ่มละมุนแล้วก็มันนึ่งที่สัมผัสไม่แห้งค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่ฟักทองแล้วก็มันม่วงค่ะ น้ำเยอะๆเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อนึ่งรอไว้เลยนะคะ เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดเนี่ยเราจะไปหั่นฟักทองแล้วก็หั่นมันม่วงนะคะ ฟักทองถ้าให้นุชแนะนำก็คือต้องเลือกเป็นฟักทองแก่ค่ะ ก็คือว่าผิวเขาจะขรุขระ อันนี้เป็นฟักทองไทยนะคะ แล้วก็อยากลึกๆหน่อย ถ้าไม่มีเอาเท่าที่มีในท้องตลาดได้เลยนะคะ ที่ให้เลือกเป็นฟักทองแก่เพราะว่ารสชาติจะหวานเนื้อจะเหนียวมันอร่อยมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะหั่นเนี่ยล้างให้สะอาดก่อนนะคะ นุชใช้แปรงล้างผิวฟักทอง ก็คือว่าเปลือกฟักทองเนี่ยสามารถที่จะกินได้เลยนะคะ บางคนที่กินไส้เนี่ยก็คือไม่ต้องเอาออกนะคะ แต่ว่านุชรู้สึกว่ามันจะแยะๆหน่อยก็เลยเอาออกแบบนี้นะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือรอค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นมันม่วงกันค่ะ มันม่วงก็ล้างให้สะอาดนะคะ ขัดผิวให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็เอามาหั่น หั่นเพื่อที่จะเช็คว่ามันยังดีหรือเปล่า มันมีเสียไหม มันมีดำไหมนะคะ อันนี้ก็คือว่ายังดีอยู่ แล้วก็อีกอย่างคือจะสุกง่ายด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ทั้งลูกแบบนี้จะใช้เวลานานนะคะ อันนี้คือเสียนะคะ มันจะเป็นจุดดำๆแบบนี้ให้หั่นทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสขมค่ะ ไม่อร่อยเลยค่ะ เวลาเลือกซื้อมันม่วงก็ต้องแข็งๆนะคะ หั่นยากๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปแช่ในน้ำเกลือทั้งมันแล้วก็ฟักทองเลยค่ะ น้ำเดือดพอดีค่ะ เอามันม่วงใส่ก่อนเลยชั้นล่างนะคะ เพราะว่ามันม่วงจะสุกยากกว่า ใส่เรียงไปได้เลยนะคะ จากนั้นชั้นบนนุชจะใส่เป็นฟักทองค่ะ ฟักทองนุชหั่นชิ้นเล็กนะคะ ก็จะสุกง่ายกว่า ปิดฝาค่ะ เปิดไฟแรงนะคะ ตั้งเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ มาดูกัน ว้าว เห็นไหมคะ ฟักทองแบบว่าฉ่ำมากๆเลยนะคะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันสุก ลองจิ้มดูก็ได้ค่ะ ใช้ส้อมจิ้มดู สุกแล้วนะคะ ส้อมจิ้มทะลุเลยค่ะ น่ากินมากๆ เราก็เอาไปผึ่งในจาน แล้วค่อยใส่กล่องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ มาดูมันม่วงกันค่ะ จิ้มทะลุขนาดนี้สุกแล้วนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จับได้อยู่นะคะ ก็ไปพักในจานแล้วค่อยเอาไปใส่ในกล่องเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ฟักทองนุ่มจริงหรือเปล่ามาดูกันค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ เปลือกติดมาด้วยเลยแบบว่านุ่มมากๆเลยนะคะ แบบนี้กินอร่อยค่ะ ส่วนมันม่วงก็ เปลือกร่อนมาก คือมันสุกแล้วนะคะ ยี่สิบ นาทีนี่กำลังดีเลยนะคะ ร่อนมาก หน้าตามันม่วงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ เส้นๆข้างในนะคะ ลองทดสอบดูนะคะว่านุ่มจริงหรือเปล่า มันหลุดออกมาง่ายมากเลยค่ะ ลองสักคำไหมคะ ฟักทองนึ่งและมันนึ่งเนี่ยสามารถเก็บในตู้เย็นได้นาน สามถึงสี่ วันเลยนะคะ ไม่เสียเวลานึ่งเลยค่ะ เรานึ่งครั้งเดียวกินได้นาน สี่ วันเลย ก็ใช้วิธีทยอยออกมากินทีละชิ้น สอง ชิ้นนะคะ ต่อมื้อค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะคะ พูดคุยกันได้ คอมเมนต์ด้านล่างใต้วิดีโอนี้เลยนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ